เฮ็ดหยังจ้า ทำอะไร
ทำ พรุ่งนี้เราจะเลี้ยง
สิเลี้ยงปู่ตา
ปู่ตา
สิเลี้ยงปู่ตา
ต่อไป
เอาไอ้หญ้าคา หญ้าคามาเฮ็ดเป็นสิ่งมีชีวิต มาเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิต แทนคน สัตว์เลี้ยง ประมาณนี้ คนมีกี่คนก็นี่ ทำเป็นหนึ่งคนต่อหนึ่งตัว งัวมีหลายๆ นี่ต้องเฮ็ดทุกโตหรือว่า
ทุกตัวเลย
เป็นตัวแทน ทำทุกตัว โอ้ ปื๊ด งัว 10 กว่าโตนี่นะ แล้วไก่ล่ะ
ไก่บ่เฮ็ด
ไก่เฮ็ดหนึ่ง แทนหนึ่งจังซี่เนาะ เออ แล้วก็หมาแทนหนึ่ง คนแทนหนึ่งจังซี่ มื้ออื่นเพิ่นสิเลี้ยงปู่ตา เลี้ยงญาพ่อใหญ่ บ้านเฮาเอิ้นเลี้ยงญาพ่อใหญ่ อันนี้เป็นตัวแทนของคนและสิ่งมีชีวิต เพื่อให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง มีความสุข ญาพ่อใหญ่ก็สิดูแล พ่อบ้านลาวเป็นคนเฮ็ด เพราะว่าลาวเป็นคนมีฝีมือ <laughs> แม่บ้านก็นั่งถ่ายคลิป เพราะว่าแม่บ้านคือครีเอเตอร์ แม่บ้านเป็นครีเอเตอร์ แม่บ้านก็ต้องถ่ายคลิป ทุกคลิปคือรายได้ ทุกคลิปคือรายได้ ทุกโพสต์คือรายได้ ภาพนิ่ง ทุกโพสต์เป็นรายได้ ข้อความคือรายได้ ถึงมันสิได้น้อย แต่มันก็ได้ ถ้าผ่านการสร้างรายได้แล้ว มันก็คือได้ทุกอย่าง เอาเฮ็ดไป พ่อบ้านมีหน้าที่เฮ็ดก็เฮ็ดไป แม่บ้านมีหน้าที่ถ่ายคลิปก็ถ่ายไป หน้าที่ใครหน้าที่มัน พุ้นน่ะ วันนี้เราใส่กรรไกรตัดอย่างดีเลยนะ ปื๊ด ยามใดสิแล้วล่ะพ่อ งัวก็ตั้ง 10 กว่าโต งัวจักโตจ้ะ
14 ตัว
งัว 14 โต เอาแล้วถ้ามันออกมื้อแลงอีกโตหนึ่งอะ <laughs> ถ้าคุณพาพันธุ์ออกลูกมื้อแลงก็สิเป็น 15 มื้อแลงต้องออกไปจอบงัวอีก